อาจารย์ จะมาถามอาจารย์ที่ให้ไปวันนั้นน่ะไปแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะอาจารย์
เอ้ามีปัญหาอะไรกับยายมี
ก็ดินยังเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะอาจารย์ผลหมากรากไม้อะไรก็ยังเหมือนเดิมอาจารย์ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
นี่ยายแน่ใจแล้วใช่ไหมเนี่ยว่าใช้ดินวิเศษของฉันอย่างเดียวเนี่ย
จ้าใช่ของอาจารย์อย่างเดียวจริงๆจ้ะ
อืมอ่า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  เดี๋ยวฉันไปดูให้แล้วกันนะ
จ้าอาจารย์ช่วยหน่อยนะคะอาจารย์
อืม อ่า เออยายมีรอบหน้าก็เอากล้วยติดไม้ติดมือมาฝากอาจารย์ด้วยก็ดีนะ
จ้าออกผลงามๆก็จะเอามาฝากเยอะๆเลยค่ะอาจารย์
งามก็ดีแล้วอาจารย์จะได้ช่วยให้อะไรมันง่ายขึ้นเยอะ
จ้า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 
เฮ้ย ไอ้สอง
ครับครับอาจารย์ ว่าไงครับอาจารย์
ทำไมวะไอ้สองปุ๋ยเราก็ไปโรยแล้วนี่หว่า เอ็งว่ามันปัญหาอะไรวะ
ผมว่ามันแปลกๆแล้วครับอาจารย์สงสัยเราต้องไปดูเอง
ใช่ไหม ไปก็ไปสิ ไหนเอ็งลองดูซิว่าดินมันเป็นยังไง
ได้เลยครับอาจารย์ โอ้ให้แต่กูดูคนเดียวใครจะดูได้วะ
ได้ยินนะไอ้สอง
เฮ้ย โทษครับโทษครับเดี๋ยวหาให้หาให้ครับอาจารย์
ไอ้นี่
อาจารย์อาจารย์ผมเจอแล้วครับอาจารย์
เจออะไรไหนเอามาดูซิ อืม
กระปุกอะไรสักอย่างอาจารย์
นั่นน่ะสิ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มีอักษรอะไรแปลกๆอีกก็ไม่รู้
โอ้อาจารย์ดูอากาศผมกลับเถอะ
เออ จริงของเอง อากาศร้อนๆอย่างนี้เรากลับไปหาข้อมูลที่สำนักกันดีกว่า
ไปด้วยอาจารย์
อืม
สองไปเจอวัตถุอะไรกันแน่ในสวนของยายมี และอาจารย์ไข่จะแก้ไขปัญหาของยายมีต่างๆได้หรือไม่นั้น ต้องมาเอาใจช่วยกันในตอนต่อไปแล้วล่ะค่ะ ปัญหาดินเค็ม ดินเค็มแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ ดินเค็มชายทะเล ดินเค็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดินเค็มชายทะเล แบ่งออกเป็น ดินเค็มโซเดียม ดินเค็มกรด วิธีการปรับปรุงดินเค็มชายทะเลเพื่อการเกษตร ยกร่องชะล้างเกลือโดยระบบชลประทานและทำคันดินกั้นน้ำทะเลเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลเข้าถึงพื้นที่ปลูกพืชทนเค็มในบริเวณพื้นที่ดินเค็มเช่นมะพร้าวละมุดพุทราฝรั่งมะขามเทศสะเดาและอื่นๆลดระดับความเค็มของดินด้วยการกักน้ำจืดให้แช่ขังในพื้นที่ทำนากุ้งเลี้ยงปลาทำนาเกลือหรือเป็นเขตที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรม รู้แล้วนะ